Hello ทุกคนมาแล้วจ้า ใครๆก็บอกว่าตากเป็นแค่เมืองผ่าน แต่ถ้าคุณได้แวะแล้วคุณจะติดใจ วันนี้พวกเรา New Gen on Tour EP ที่ 6 พามาที่นี่เลย บ้านท่าตะคร้อตำบลปะดางอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก ความขวัญของที่นี่ก็คือการละเล่นพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่น เยือนถิ่นท่าตะคร้อกราบหลวงพ่อทันใจ แค่ฟังความขวัญก็อยากมากันแล้วใช่ไหมล่ะทุกคน ไปไปไปกันต่อ จะพาไปดูอาหารพื้นถิ่นที่นี่ว่าเขามีอะไรกันบ้าง อาหารที่นี่ก็จะมีแกงขี้เหล็ก ผัดเผ็ดไก่ แกงไก่ป่า ราบหมู ข้าวเหนียวหน้าปลาเกลือ อือหือแค่ฟังชื่อก็น้ำลายไหลเลยอะทุกคน ที่นี่เขามีขนมขึ้นชื่อนะ นั่นก็คือขนมไส้เมี่ยงมะพร้าว กับข้าวต้มมัด อาชีพส่วนใหญ่ของคนที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรรมค่ะ เขาจะทำนา ปลูกข้าว ทำไร่มันสำปะหลัง ทำสวนลำไย แล้วก็ที่เนี่ยเขามีสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดตากอยู่ มีพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ไว้จำหน่ายแล้วก็แจกจ่ายให้ทุกๆท่านค่ะ การหาอยู่หากินของคนที่นี่เขาจะเป็นไปในรูปแบบของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ชมได้ฟังกันขนาดนี้แล้วไม่มายังไงไหว ใส่เกียร์ให้ไวเจอกันที่บ้านท่าตะคร้ออำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะจ๊ะ